อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกับอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน บัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมกับอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี่นั่นจงเสด็จญาตามารวมกันเป็นพละกำลังยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศ ขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดก็ให้สำเร็จดังหมายทุกประการ ในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทอญ